ค่ะวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณนะคะออเดอร์ผลไม้นะคะ อ่าจากคุณแม่แอนนะคะ วันนี้อ่ายี่สิบสี่ตะกร้านะคะ วันนี้แม่คอนะอะไรมาทั้งวันเนาะแม่เนาะนะไม่ได้ซักตะกร้าเลยค่ะนะแม่แอนก็เลยเมตตานะคะ เหมาปิดร้านให้น้องนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะยี่สิบสี่ตะกร้าหนึ่งพันคะแนนนะคะ พอควานแม่คอนอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณคุณแม่แอนค่ะ นะคะ ขอให้แม่แอนนะคะและครอบครัวค่ะแม่กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะแม่ลูกค้าเข้าเยอะๆนะคะอ่ะฝั่งนู้นก็ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเช่นกันนะคะแม่
ครับ
อ่าบนโต๊ะแม่ควานก็จัดเตรียมไว้ทั้งหมดเลยนะคะแม่ยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะ
ค รับ ตะกร้าที่หนึ่งที่สองนะครับ
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกค่ะแม่นะคะสำหรับผลไม้เอาข้างบนก่อนเพราะเดี๋ยวก็หก
ขอโทษนะครับ ครับ ตะกร้าที่สามที่สี่นะครับขอบคุณแม่แอมนะครับ แล้วก็ตะกร้าที่ห้าที่หกนะครับ
น่าจะแบ่งให้น้องส่งตะกร้าไหมเอ่ย
เดี๋ยวลองดูก่อนครับตะกร้าที่เจ็ดที่แปดนะครับ แล้วก็ตะกร้าที่เก้าที่สิบนะครับ
ค่ะวันนี้ก็เช่นเคยค่ะน้องมีกล้วยมีแตงโมนะมีอ้อยนะคะ
ตะกร้าที่สิบเอ็ดสิบสองนะครับ
อ่ะล้นไหมอาศัยสองตะกร้าเลยพ่อ
เสิร์ฟก่อนเนาะ
อ่าสืบน้องก่อนค่ะแม่
ครับ สิบสองตะกร้านะครับ
ค่ะฝั่งนู้นก็รอขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะแม่กราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะ
เสิร์ฟน้องก่อน อ่ะนั่งลงก่อน นั่งลงรอๆ
อ่ะโหลหรือยัง
อ่ะรอๆนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งอย่าง
โหลหรือยังเอ
เอารอๆแล้วนั่ง่ลงครับขอบคุณคุณแม่ก่อน
ย ขอบคุณแม่แอนครับ
อ่ะนั่งลงรอๆแล้ว คุณแม่
อ้าวป้อนเลยพ่อป้อนเลย อ
ครีับ
อ่าแล้วก็อีกสิบสิบสองตะกร้ามาพ่อให้น้องหมดพร้อมกันเลยเนาะแม่เนาะนะคะ อ่ะอีกสิบสองตะกร้านะคะแม่
เอาตะกร้าเดียวนะ ครับ
ไม่เอาตะกร้านี้เลยไปวางให้น้องสองเลย เออนั่นอุ้ยพ่อคอนของเรา
ขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะนะกราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะ
อีกสิบสองตะกร้าอยู่บนโต๊ะนะครับขอบคุณแม่ครับ
ยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะแม่ทั้งหมดนะคะ
ตะกร้าที่สามที่สี่นะครับ
อ่ะไม่ต้องนับเลยอ่ะแม่จัดไว้ครบแล้วยี่สิบสี่ตะกร้าค่ะแม่ เฮ้ยได้ทานหวานๆก่อนนอนเนาะแม่เนาะนะคะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนนะครับคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งนั้นหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะครับทำมาค้าขึ้นกิจการรุ่งเรืองนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้าน
วิ
พอขวัญไม่พันก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับมีแต่คำอวยพร ขอบคุณคุณแม่เอ็นนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้นครับ
ค่ะนะพ่อควานแม่ควานอ้วนมงคลชัยกลับขอบพระคุณแม่แอนค่ะ
ครับลูก ขอบคุณครับแล้วครั้งหนึ่ง
วันนี้ทั้งวันไม่ได้ซักตะกร้านะคะแม่
ครับ
แม่แอนก็เลยเมตตาค่ะนะปิดร้านให้น้องนะคะแม่ขวัญก็เลยนะป้อนน้องลงเป็นคลิปให้นะคะ
ดูสองตะกร้าเลย สองตะกร้าใหญ่ๆเล ยเต็มอิ่มเลย อ่ะสองตะกร้าเต็มอิ่มเลย
ขอให้คุณแม่แอนและครอบครัวค่ะแม่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะตลอดปีตลอดไปค่ะ
โอ้ แม่มีลูกน้องมาด้วย อันนี้ขอบคุณคุณแม่แอนนะลูกขอบคุณค่ะ
อายุมั่นขวัญยืนนะคะแม่กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะลูกค้าเข้าเยอะๆค่ะแม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ
อันนี้ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณคุณแม่ก่อน ขอบคุณค่า ขอบคุณค่าก่อน
เอาอร่อยเลยใช่ไหมมงคลชัย
เอา
โอ้ยดีใจค่ะแม่นะน้องได้ทานผลไม้หวานๆอิ่มๆก่อนนอนเนาะแม่เนาะนะคะ เงียบเหงากันทั้งวันนะคะแม่วันนี้นะคะตั้งแต่เช้าน้องไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยเนาะแม่เนาะนะคะ ก็โชคดีเลยนะคะมีแม่เอ็นนะคะแวะเข้ามาเมตตานะคะปิดร้านให้น้องนะแม่ขวัญก็เลยลงเป็นคลิปให้นะคะ อร่อยไหมครับผมมงคลชัย ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกเนาะอ้วนเนาะนะคะ
ลองตะกร้าใหญ่ๆ
แม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคุณแม่จ๋าดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
อร่อยไหมครับ มงคลชัยอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ ครับก่อน
อ้วนบอกว่าอย่าเพิ่งรบกวนเด้อพ่อ กำลังหิว
อันนี้ ขอบคุณคุณแม่ก่อน
กำลังหิวเลยใช่ไหมล่ะมงคลชัย
อืม อืมพอแล้วลืมแล้ว หวานหน่อยจ้า
โอ้ยอาตะกร้าแรกยังไม่หมดเนาะแม่เนาะนะเหลือตะกร้าที่สองนะอ้วน
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น ยามนะนะยามสักไหว เอาเพราะแม่บุญจีดา
เอาเทใส่ตะกร้าสีชมพูเลยพ่ออ่าเทใส่ตะกร้าเดียวเลยนะคะแม่
อ่ะ
อาเทใส่เลย
อืม อืม
อุ้ย
ขอบคุณครับเด้อครับก่อนคร
อิ่มอิ่มก่อนนัอนเลยนะคะแม่จ๋า
บคุณแม่ก่อนเด้อ ขอบคุณครับคุณแม่ก่อนเด้อ
กราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับ ครับคุณแม่ก่อนเด้อคนทุนรอเด้อครับคุณแม่ครับ
อ่ะดูพี่โคก พี่โคกไปขโมยกล้วยน้อง
ครับเด้อ อย่างเงี้ย
พี่โคกขโมยกล้วยน้องแล้วค่ะแม่มองประตูเตือนประตู
ลุ่มหลง เออ เออ
วิพุงเริ่มกลางแล้วค่ะแม่ <laughs> พุงเริ่มกลางแล้วนะคะแม่กินเก่งกินจุมากเด้นะคะในแต่ละวันเนาะแม่เนาะนะคะ
ต่างคนต่างสายพันธุ์
วิใช่เลยอ้วนดูพุงหนูหวา มงคลชัยเออนี
เอ้ย่ ต่างคนต่างสายพันธุ์
แน่นะขาหลังค่ะแม่ <laughs> ขาหลังขาหลัง
ต่างคนต่างสายพันธุ์
เอ้ยเอาพี่โคก็กินกล้วยกับ
เอา
กับน้องนะคะแม
ใจ่ก็ ต่างคนต่างสายพันธุ์ ใจเย็นลูกใจเย็น
โอ้ยดูท่ายืนกินผลไม้ยี่พุงหนูคือกลางเทละอ้วน ฮะพุงหนูคือกลางเทวันนี้เนาะแม่เนาะนะคะ
เนี่ย น้ำตาอย่างไร <laughs> พ่อแม่ไม่ได้ไปไหนที่ไหนเนาะ
โอ้ยกลับมาร้องโวยวายใหญ่เลยนะคะแม่ หายพ่อขวัญแม่ขวัญไม่ได้เลยนะคะแม่จ๋า
ยามมันลืมเลยโยนแบบ เอาเพราะไม่ยี่น้ำ ที่ดูมาคุยเนาะ พี่อ่านเลยโวย
มาพ่อมาขอบคุณแม่อีกรอบก่อนเลยเลยเดี๋ยวอ่า ในวันนี้
แล้วขอบคุณคุณแม่ก่อนลูก
นะคะ นะคะครอบครัว
เอาไปสู้รอๆเลย
นะคะแม่ครอบครัว
ครับ
อ่าพ่อคอนแม่คอนนะอ้วนมงคลชัยกราบขอบพระคุณแม่แอนนะคะแม่จ๋าที่นะคะอาเมตตาค่ะแม่นะคะปิดร้านผลไม้นะคะให้กับอ้วนน้อยมงคลชัยค่ะแม่
ครับ ขอบคุณอย่างสูงครับคุณแม่ครับ
พ่อคอนแม่คอนอ้วนน้อยมงคลชัยกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณแล้วครับแล้วครับหล่อๆแล้ว เอาบนสูงหล่อๆก่อน ครับ
นี่ดีใจเลยเนาะแม่เนาะนะทั้งวันเลยค่ะแม่วันนี้นะคะ <laughs> ทั้งวันเนาะแม่เนาะนะไม่ได้ซักตะกร้าเลยนะคะแม่นะคะกราบขอบพระคุณแม่แอนนะคะแม่จ๋าแม่ตานะปิดร้านให้น้องค่ะ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะคะแม่
ครับ บริการของน้อง
โอ้ยดูท่าท่ายืนนะกินผลไม้ค่ะแม่อุ้ยพุงกลางเลยนะคะแม่พุงกลางเลยนะคะ อุ้ยอร่อยไหมครับมงคลชัย อร่อยหรือเปล่าเอ่ย
อร่อยไหมครับ
อุ้ย
ครับก่อน
อ่ะดูท่ายืนนะคะแม่ดูท่ายืน
ไหนอร่อยแบบไหน อร่อยครับแม่แม่ครับอร่อยครับ
<laughs> ดูท่ายืนกินผลไม้
อร่อยมากมากครับ
อันไหนพี่โคกอยากจะได้อะไรพี่โคกอยากจะได้แตงโมไหม
แจกน้องด้วยลูกแจกพี่โคกด้วย
พี่โคกอยากจะได้แตงโมไหมเอ่ย
อืม ต้องแจกกัน อยู่ด้วยกัน ครับ อืม
<laughs> โอ้ยพี่โคกก็เฝ้าแตงโมด้วยค่ะแม่
อร่อยอร่อยไหมครับ
ในรับพี่เหนียวอุ้ยพี่เหนียวได้อะไรพี่เหนียวได้กล้วย
อะไรกล้วย อร่อย อร่อยไหมครับ บอกแม่แม่ก่อน อร่อยครับแม่แม่ครับ อร่อยครับ อุ๊ย น่ารักจังเลย
<laughs> เอนะคะ ก็กราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะนะคะ เมตตาปิดร้านให้น้องนะคะ แม่จ๋าแม่ขวัญก็เลยอาป้อนนะคะ แม่เป็นอ่าลงคลิปให้เนาะแม่เนาะนะคะพ่อขวัญแม่ขวัญกราบขอบพระคุณแม่แอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ แม่กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ แม่ที่แม่ขวัญไม่ได้เอ่ยออกนามนะคะ แม่นะกราบขอบพระคุณทุกๆอาท่านนะคะ แม่ที่เมตตาอ้วนน้อยนะคะมงคลชัยตาโหลดเรื่อยมาค่ะแม่นะคะพ่อขวัญแม่ขวัญกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวให้น้องกินไปเรื่อยๆก่อนเนาะแม่เนาะนะคะ แม่จ๋าอ่าเดี๋ยวแม่ขวัญก็ขออนุญาตอ่าลงไลน์อ่าจบคลิปเนาะแม่เนาะนะคะ แม่ทุกๆท่านนอนหลับฝันดีค่ะแม่นะพักผ่อนเยอะๆสุขภาพร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ เดี๋ยวอาแม่ขวัญขอแบบจบคลิปเนาะแม่เนาะนะนอนหลับฝันดีกันทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ไปนู่นไม่จัวเลยนะหนึ่งลาย